สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้เจ๊แดงก็มีหวยเด็ดๆมาฝากมาต้อน มาเบิ่งไปนำกันเนาะค่ะ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เจ๊แดงแน่แล้วก็ เข้าทักครีมมาบอกท่านผู้ชมว่าจัดโปรโต้ลมหนาวให้สวยใสใส่ปีใหม่ด้วย ครีม 1ชุดลดราคาอยู่ที่ 1,200 บาทแต่ก่อนเฮาสิ 1,400 ลดลงมา 1,300 ตอนนี้จัดโปรอยู่ 1,100 1,200 บาทค่ะ จัดโปรอยู่ 1,200 บาทเนาะ ครีมตัวนี้แหละค่ะมีคอลลาเจนทองคำนี่แหละสนใจทักมาตามเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอนะคะ นี่ค่ะ คอลลาเจนทองคำเลยท่ากลางคืน สมานรอย เหี่ยว สมอยหมานรอยตีนกา แล้วก็นี้กลางวันใช้ได้2 เดือนกว่าผลด้วยค่ะเจ๊แดงใส่นี่ตัวกลางวันนี่เนาะ ถ้าเอามาเดี่ยวๆเราก็ลดเหมือนเดิมค่ะ เนาะค่ะ แคลเซียมกะ500 บาทค่ะเดี๋ยวสิว่าจัดโปรแต่ครีมบ่แคลเซียมบ่จัดบ่แคลเซียมแก้ปวดกระดูกปวดเก้าลดบวมของเก้าปวดกระดูกปวดคอย่างได้ค่ะปวดเอวก็ย่างได้กระดูกทับเส้นค่ะเศร้าปวดค่ะท่านผู้ชมเนาะได้รับการต้อนรับดีมากคนกินว่าดีมากเลยนะคะ เอา ไปฟังไปเบิ่งหวยนำกันค่ะวันนี้ว่าสิได้มาจังใดเนาะค่ะ
ค่ะ เจ้แดงจะคุยด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับครับครับ ครับ
สวัสดีค่ะ
ให้ เจ๊แดงวิเคราะห์นะ
เห็นว่าถูกมากี่ครั้งแล้วคะ
ก็เรื่องงวดที่แล้วผมให้คุณสกาวไปก็ ตอนแรกผมให้7007 5775ข้างบน แต่ว่าหวยเขาออกล่าง
อืม ค่ะ
ครับแล้วตอนนี้ว่าหวยผมเนี่ยโดยมากผมจะสกัดไว้ว่าล่างก็ล่างบนก็บนน้อยครั้งที่จะขึ้นบนลงล่างอะ
อืม ล่างคือล่างบนคือบนตอนนี้กระแสมาแรงคือหนึ่ง
ครับ ครับ
หนึ่งบนแล้วก็ศูนย์
ใช่
หนึ่งกับศูนย์
ใช่ใช่ใช่ ครับ
ข้างล่างนี้น่าจะมาศูนย์นะ
เพราะว่า ฮะ
กระแสมาแรงศูนย์น่ะ
ศูนย์นั่นน่ะเหรอฮะเจ๊
ใช่ศูนย์กับสี่มาแรงเลย
สี่ ผม แต่ว่าผมบอกว่าถ้าผมที่ผมทำเนี่ยว่า
สี่
ถ้าว่า เจ๊แดงจะชอบไม่ชอบแต่ว่าผมว่าหนึ่งเนี่ยหนึ่งหนึ่งไอ้ห้ากับเจ็ดเนี่ยผมว่าหวยสูตรเนี่ยจะไม่ไปไหนอีกมันเคยออก7007มันจะกลัวว่าหวยเนี่ยมันจะซ้ำอีก
อ๋อมันจะมาซ้ำเหรอคะเจ็ด
ใช่ใช่ใช่เพราะว่าผมทำเนี่ยผมว่าผมทำมา เนี่ยสมุดเล่มหนึ่งเนี่ยผมทำเต็มเต็มเลยเนี่ย
เจ็ดมันจะไม่หายไปใช่ไหมเจ็ดยังอยู่
ใช่ตอนแรกผมตัดเจ็ดออกไปนะว่าผมว่าไงไงเจ็ดจะไม่มาทำไปทำมา เจ็ดต้องมาอีกเพราะว่าสูตรเนี้ยเพราะว่ามันเก้าเนี่ยเก้าอ่ะหลักแสนเนี่ยเขามาอยู่เพิ่มอีกตัวแต่ผมตัดเก้าออกไปแล้ว
เจ็ดเจ๊แดงก็ว่า1771นะงวดนี้มาด้วยกันไหมคะ
1771เนี่ยเจ๊เพราะว่าผมทำแล้วเขามาคู่กันแต่เขาไม่เข้ากันนะ
อืม
เขาไม่เข้า
จ้ะ
ครับ
ไม่มาด้วยกันใช่ไหมคะ
อะ
ไม่มาด้วยกันใช่ไหม
ไม่แต่ว่าเจ๊แดงจะเชื่อผมมากนะแต่ว่าสุดแท้แต่เจ๊แดงจะเชื่อไม่เชื่อแต่ว่าผมว่าหนึ่งมาแต่เจ็ดเนี่ยเจ็ดมันจะเข้า5775อยู่ข้างล่างอีก
อืม7557เจ๊แดงช่วย
ใช่ เพราะว่า เจ๊แดงไม่ต้องเชื่อผมมากเพราะว่าผมหมายความว่า7117เนี่ย เขามาด้วยกันแต่เขาไม่เข้าเขาแยกกัน
อืม เราข้างบนให้หนึ่งตัวเดียว
ข้างบนเนี่ยผมกลัว61นะข้างบนนะผมกลัว61
กระแส61มาแรงมาก601ก็แล้วก็061เนี่ย
ใช่ศูนย์เนี่ยศูนย์ก็เขา พอศูนย์มาเขาลืมห้าเลยนะลืมห้าไปเลยอ่ะ
ใช่ เจ๊แดงว่า ถ้ามาสี่ไหมคะงวดนี้มาสี่ไหม
ผมว่าห้าผมว่าศูนย์นี่งวดนี้ผมทำไม่ติดผมทำแต่ห้าติดมานะ
อ๋อ ห้าติดก็
ใช่
คิดห้าติดก็เป็น15กับ14กับ45เลยค่ะเจ๊แดงว่านะ ถ้าห้าจะมานะก็เป็น15กับ45ใช่ไหม
แต่เจ๊แดงชอบเจ๊แดงชอบสี่ก็เจ๊แดงก็ใส่ไปก็ได้หนึ่งสี่
45สวยไหมเมียมาไหม แต่มันออกยากเนาะหวยไม่ค่อยออก
เจ๊มันออกยากนะหวยงวดหวยเนี่ยถ้าว่ามันกระดาษ15เนี่ยมันลูกฟุกนะที่ออกได้15ข้างล่างเนี่ย
อืม เขาแต่กองสลากมันก็จะชอบเอาหวยที่ไม่มีคนคิดแหละมาออกนะหวยไม่มีคนซื้อแหละมาออกนะ
อืมใช่ เจ๊แดงครับหวยเนี่ยนะถ้าว่ามันดังเนี่ยนะเจ๊แดงต้องเข้าใจว่าหวยนะเขาใครบอกว่าหวยล็อกไม่ได้ผมก็ไม่รู้นะ
<laughs> อืม เขาอั้นตัวไหนซื้อตัวนั้นเลยค่ะนะ
ใช่ใช่
<laughs>
ในงวดที่แล้วข้างบ้านผมมันก็ถูกกันนะเขาก็ถูกกันผมก็ว่าเออ ผมก็บอกว่า มัน007นะระวังข้างล่างไอ้ข้างบนนะข้างล่างผมไม่รู้แต่ว่าข้างบนน่ะเขาก็เลยเอา07ข้างล่างกัน70กัน
ก็
เขาก็พยายามออกได้เหมือนกัน
คนก็ให้มาอยู่โอ้คนก็ให้มาอยู่07ให้เยอะอยู่แต่เจ๊แดงไม่มีโชคนะ อ่า
ครับครับ
ครูบาอาจารย์หลายท่านให้มาเหมือนกัน
ผมก็ดู ใช่ ใช่ตอนนี้นะเจ๊ผมพูดไว้ให้ได้เลยระวังไว้ว่า ผมไม่ได้ลบหลู่ผมนับถืออาจารย์ทุกคนแหละที่ผมดูอ่ะ
ค่ะ
ผมกลัวว่างวดนี้จะหงายท้องกันอีก
อืม
มันเข้ายาก
หวยใกล้ปีใหม่นี่มันจะขึ้นสูงนะปกตินะจะมี8 มี 9นู่นนะมี4ประมาณ 4 489 589เลยถ้าเป็น
ใช่ใช่ ใช่
นั่นนะ
เนี่ยงวดเนี้ยนะผมทำ9กับ9กับ4มานะหวยงวดเนี้ย
ค่ะ
ผมทำ9กับ4มาแล้วก็9กับ8เข้ามาคู่กัน
อืม
9กับ3เข้ามาคู่กัน
อืม คิดว่าหวยจะสูงนะปีใหม่ช่วงปีใหม่หวยสูงนะ
นี่ ครับครับ
คนก็พากันเห่อแต่ศูนย์แตกหนึ่งกันช่วงนี้นะ
งวดไม่รู้นะแต่ว่าผมช่างใจผมบอกไว้ว่า ผมจะเล่น661อย่างเดียวก็75อย่างนั้นไอ้57อย่างนั้นนะ
761กับ57นะคะข้างล่าง
ใช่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 
ตัวเดียวฟัน
หวยของ
เจ๊
ธง
ผมนี่
แดงกำลังวิเคราะห์ครับ
เจ๊ ผมพูดตามตรงนะผมเคยโทรมาหาเจ๊แดงหลายคนแล้วผมโทรเท่าไหร่ก็ไม่เคยติดเลย
หวยกับ คน สมุทรสาคร นะคะท่านผู้ชม
ติดไม่มีใครรับใช่ไหมคะ
ครับเพราะว่า06อ่ะหวย06อ่ะที่ผมจะโทรมาหาเจ๊แดงอ่ะก็ไม่รับกันผมก็ว่า
โทรผิดสายค่ะโทรผิดสายไปติดสายแอดมินเราเขาไม่รับ
เราไม่ ครับ เพราะว่าผมก็อยู่ตามบ้านนอกผมก็ทำพวกอยู่ชายทะเลอ่ะนาเกลือ
อืม
ตอนนี้พอเวลายามเย็นผมก็โทรมา
เขา เด็กเด็กเขาไม่ได้รับสาย
ครับ แต่ถึงแม้แต่เจ๊แดงจะเชื่อ
ฮะ สรุปแล้ว
ไม่ต้องเชื่อผมมากนะ
จ้ะสรุปว่า
ผมให้แค่สอง
761
เดี๋ยวใกล้ๆนะเจ๊ใกล้ๆสักประมาณเดี๋ยวผมจะโทรไปที่สกาว่าประมาณสักวันนี้วันที่เท่าไหร่วันนี้วันที่9ใช่ไหม
วันที่ 9ค่ะ
ตอนวันที่14ผมจะโทรไปอีกทีได้ไหม
ได้ค่ะได้ค่ะ
ครับครับ
ตอนนี้สรุปคือ61บนแล้วก็57ล่างใช่ไหมคะ
ผม ใช่ใช่ใช่เจ๊ต้องฟังนะผมจะพูดอะไรให้เจ๊ฟังคำหนึ่งว่า สมมุติว่าที่ว่า อาจารย์เจ ชูคนที่ว่าชมนวนหวยเก่งๆผมนับถือทุกคนแหละนะ ผมไม่ได้ลบหลู่ดูถูกแต่ว่าบางคนเขาบอกว่า9กับ3มันมาด้วยกัน เจ๊ลองดูใบกดหวยที่ว่านานๆมันจะเข้ากันไหมหวยอะ
อืม ไม่มาเลย
ไม่มาหรอกเจ๊
ไม่มา
ไอ้7 กับ3อะที่เอา 3กับ 4 อะเคยมา
อันนี้ เพื่อนนี้ค่อยได้ดีมากเลย คนสมุทรสาครนะคะท่านผู้ชม
มันก็ไม่เคยมา 7กับ3มันก็ไม่เคยมาเนี่ยมันนานๆก็มาสักที
7 กับ5อาจจะมาคนแต่มองหวยต่ำนะทุกวันนี้นะ
ใช่ใช่เจ๊ดูไกลๆแค่นั้นแหละหวยมันไม่ไปไหนหรอกเนี่ยผมมั่นใจว่างวดเนี้ย
ค่ะ
ผมไม่รู้นะแต่ว่างวดเนี้ย5กับ7เนี่ยมันต้องอยู่บนเวียนอยู่แบบนี้แหละข้างล่างเนี่ยแหละบนเวียน
อืม
โอเค
มันไม่ไปไหนหรอก
นะครับท่านผู้ชม
ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะคุณสมุทรสาครเนาะ สรุปแล้ว 61ข้างบนล่าง57เนาะ
ครับ
วันที่
ใช่
14ค่อยโทรมาย้ำให้ FC อีกว่า จะเด็ดเด็ดตัวไหนเนาะเพราะว่าคนสมุทรสาครให้ถูกตลอดเนี่ยให้ถูกตลอด
ครับ
ดี
การวิเคราะห์เพิ่น
ครับขอบคุณครับ
ขอวิเคราะห์ว่ามาหนึ่งนะคะบ
บนหนึ่งเนาะ
นมาหนึ่งข้างล่างมาห้านะคะ
ครับครับ
ค่ะ
ข้างบนเล่นหนึ่งได้เลยเล่นหนึ่งได้เลย
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ถ้า
รูดหนึ่งเลยนะคะขอบคุณมากๆค่ะที่ให้ข้อมูลนะคะ
ครับครับครับ
ก็ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ฮะ
คือมันข้อมูลเป็นจริงตามคือมันข้อมูลจริงคือแบบเพื่ออยากให้ FC เฮาถูกตามความวิเคราะห์บ่ได้ว่าให้แล้วให้แล้วแบบ บ่หนาบ่ถือกับสร้างถือบ่ถือกับสร้างแต่ว่าเพิ่นให้เพื่อว่าอยากให้ FC เฮาถูก อยากให้วิเคราะห์ไปพร้อมกันแล้วก็ให้ FC เฮาถูกเด็กนี่แม่
อืม
บ่ว่าตัวไหนมันก็ไปตัวไหนมันก็ไปนี่ตามวิเคราะห์ของคนสมุทรสาคร
ไม่ตามกระแสใครแต่ว่ากระแสมาแรงจะเล็กเกิน 61
ถูก แต่ว่าสิจับคู่ถือบ่ถูกบ่รู้แต่เพิ่นเข้ามาตลอด
01
คือการวิเคราะห์การตัวเดือนแล้วก็ตัวยู
หนึ่งมาตลอด
จังซี่แหม
หนึ่งนี่สิเป็นหลักหน่วยของเพิ่นบ่
หนึ่งก็สิเป็นรักได้กับรู้แต่ว่าที่แน่เพิ่นให้ 761เนาะ
หนึ่ง
แม่นค่ะ
คือวิเคราะห์กับ เจ้ แดงไปแล้วเรียบร้อยผ่านมาแล้วเนาะก็คือ761กับ57เนาะคุณแม่เนาะ
อืมแม่น
เอาขอบคุณคนสมุทรสาครเนาะ
รวย
กับเจ้ แดงเนาะค่ะเนาะวิเคราะห์หวยกันไปแล้ว
ๆรวยๆถูกหวยไปนำกันค่ะท่านผู้ชม
เดี๋ยวสิขึ้นหน้าจอให้ตัวเลขเนาะค่ะเนาะ
แล้วขึ้นให้หน้าจอค่ะ
สำหรับคลิป